สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ วันนี้มาอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับ มาอู่เล็กนี่ มาดูเจ้าคันนี้นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ลวดลาย ไอตรงกลางนี่ไม่มีนี่แค่นี้ แต่สียังลงอีกรอบนะครับ เห็นรอยด่างๆนี่ยังลงไม่ทั่วนะครับ แต่ลายก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ คันนี้นี่ พาดูรอบคันนะครับ คันนี้เจ้าของแกเลือกคันซีเองเลยครับนี่ สาขี่รถมาเลือกคันซีเองเลย นี่ครับแกเอาโทนน้ำเงินนะครับ นี่ช่างก็จัดให้ประมาณนี้นะครับ นี่โทนน้ำเงิน นี่ ทางอู่ก็เสริมแหนมให้ประมาณนี้เลยนะครับพร้อมบรรทุกนี่ รถที่ออกจากอู่ต่อเติมทรัพย์แต่ละคันนี่ครับ เจ้าของอู่ก็จะเสริมแหนมให้ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้แหนบหนากว่านี้ก็ บอกได้ครับ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับนี่ แต่ว่ารถแต่ละคันก็จะเสริมให้ประมาณนี้เลย นี่ คันซีไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้ เจ้าของแกมาเลือกคันซีเองครับนี่ ดูครับรายละเอียด นี่ครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์โฟนะครับนี่ ทุกคันเราก็จะทำที่วางของให้อย่างนี้นะครับ เผื่อได้ใช้แน่นอนนะครับนี่แบบนี้ นี่ครับกระจกมองหลัง เราใส่ให้ทุกคันนะครับแบบนี้ ถ้าใครสนใจนะครับทรงประมาณนี้นะครับนี่ต่อจากคันนี้นะครับนี่เราก็ยังไม่มี รายการนะครับ หรือว่าอยากได้ไปใช้งานเลยครับ ที่อู่ใหญ่แล้วก็มีอยู่ 2-3 คันนะครับให้เลือก ครับ พวงมาลัย power นะครับคันนี้ ช่วงนี้ก็ใส่พวงมาลัย power ให้เกือบทุกคันนะครับ แล้วแต่ราคานะครับ แล้วแต่ออปชั่นเจ้าของรถจะเลือกว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนี่ย อู่อาจจะแคบไปนิดนึงครับ อู่เล็ก นี่ถ้างานเยอะก็จะแบ่งอู่ให้อู่เล็กทำนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องรายละเอียด อู่เล็กอู่ใหญ่ก็ มาตรฐานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าชิ้นงานบางตัวก็ไปตัดมาจากอู่ใหญ่ เอามาเชื่อมมาต่ออยู่นี่ครับ เรื่องประสบการณ์ไม่ต้องห่วงนะครับนี่น้องทำประมาณ10 กว่าคันแล้ว ทำมาหลายปีแล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับ แถวนี้เขารู้กันดี นี่ โทนสีสีน้ำเงินนะครับเจ้าของก็มาเลือกสี เจ้าของแกเลือกสีเองนะครับ บอกเอาโทนสีน้ำเงิน คันนี้พร้อมเดินไฟนะครับแต่ว่ากระทะแบตเตอรี่ เจ้าของแค่เอามาเองนะครับ ราคาก็ต้องสอบถามเจ้าของอู่อีกที นี่ครับลวดลาย นี่ สวยงามครับ ประมาณนี้ครับไม่เยอะแต่ว่าสวย ดูครับนี่ ถ้าใครสนใจทรงประมาณนี้นะครับสีประมาณนี้ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับนี่ อู่ของเราก็จะตั้งอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยนะครับเส้นประโคนชัยบ้านกรวด นี่ถ้ามาไม่ถูกก็ติดต่อสอบถามเจ้าของอู่ได้เลยนะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิป ถ้าเป็นพวงมาลัยธรรมดาก็จะถูกกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้เจ้าของแกเลือกเป็นพวงมาลัย power ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็อีกราคาหนึ่งนะครับแล้วแต่ option แล้วแต่ เจ้าของรถจะเลือกว่าชอบแบบไหน นี่ครับ การวางตำแหน่งเกียร์การวางตำแหน่งตุ๊กตานะครับรายละเอียดครับเนียนๆเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับนี่พวกทรงสายแต่ละอันเนี่ยเป็นของเก่าก็จริงนะครับ แต่เรามาล้างมาเช็คใหม่หมดนะครับนี่ ล้างเป่าทำความสะอาดใหม่ทุกอันเลยนะครับ ดูครับรายละเอียด ถ้าใครชอบทรงแบบนี้นี่เกียร์แบบนี้ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับนี่เรื่องราคาก็สอบถามเจ้าของอู่ได้เลยนะครับ ราคา เริ่มต้นตั้งแต่ 85,000 นะครับอีแตนพร้อมใช้งาน เอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่รวมเครื่องนะครับ แต่ไม่ใช่คันนี้นะครับนี่ราคาถูกสุด 85,000 ส่วนคันนี้ทรงแบบนี้ สอบถามเจ้าของอู่ดูอีกทีนะครับนี่ ครับรายละเอียดสวยๆเลยครับเก็บให้เนียนๆเลย ครับดู สีสันสวยงามมากครับ ส่วนสีจะเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นด่างๆนี้ครับยังไม่ได้ลงนะครับนี่ คือพ่นแค่รอบเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะปิด กระดาษหนังสือพิมพ์ตรงลายแล้วเราจะลงให้อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องสีเนียนแน่นอน คันนี้พร้อมเดินไฟแล้วนะครับนี่จบขับกลับบ้านได้เลยนะครับเพราะว่าเครื่องแกเอามาแล้วครับทั้งยางทั้งอะไรแกเอามาเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ครับนี่ยางแก ส่วนเครื่องยนต์ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่ ของเจ้าของรถแกเอามาเองนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ภายในก็รายละเอียดก็ประมาณนี้เลย ถ้าใครสนใจนะครับทรงแบบนี้ เลือกสีได้เลยนะครับนี่เลือกสีได้เลยชอบสีแบบไหนโทนสีแบบไหนลายแบบไหน โทรมาคุยมาสอบถามได้เลยครับ ครับยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับสวัสดีครับ